อันนี้ครับหลักการทำงานของเครื่อง เอ่อ sphere ball นะครับ อาจารย์โต้งอธิบายว่า อันนี้เปรียบเสมือนผู้เล่นแต่ละคนเนาะ ที่ เรามีหน้าที่ที่อยู่ในวง แล้วเวลาที่เราจะจะแบบอธิบายถึงการเปลี่ยนคอร์ด
เปลี่ยนคอร์ด
นะครับ นี่
อย่างเนี้ย
เอ่อถ้า
ถ้าไม่ไปด้วยกัน
ถ้าอย่างนี้ถ้ามันไม่ไปด้วยกัน วงก็ออกมาไม่ ไม่ grand นะครับ
แต่ว่าถ้าทุกคน
แต่ถ้าทุกคน
เกาะกันให้แน่น
เอ่อเกาะเลย เสียงให้มันบอร์ดกว้างออกมาก็ก็กว้างออกมาพร้อมกันนะ
แล้วก็
เวลาหดเข้าไปก็
หรือว่าจะหมุนอะไรเงี้ย อัตราส่วนการเปลี่ยน chord progression
อ่า
มันก็ไปการตามอัตราส่วนที่เท่ากัน
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
เออ ก็เหมือนมี
มันก็ไม่สวย
มีใครคนใดคนหนึ่งที่
ไม่ฟัง
ไม่ไม่ฟังไม่ยอมที่จะ
ไม่ in tune
in tune ก็มันก็จะวงก็จะไม่สามารถทำให้เสียงกว้างได้
คือใครคนใดคนหนึ่งไม่อินไม่อินสักอินหนึ่ง in tone in time in tune เนี่ยมันก็
อืมฮึ
เนี่ย มีคนไม่อินสักอันหนึ่งมันก็เสียแต่ว่าทุกคนต้องอินหมด
อ๋อ
เนี่ย ถ้าหนึ่งคนแบบโดนล็อกมันก็ไม่ได้
อ่า อ๋อเพราะฉะนั้น ก็คือทุกคนต้องเป็นทีมเวิร์ก
อ่า
สุดยอดครับพี่